ทีมงานศออบต.ยิ่งจริงใจในวัดวา เห็นพร้อมหน้ามาพร้อมใจไม่ทิ้งกัน วัดมีงานท่านมาช่วยด้วยสำคัญ ทีมงานขยันฉันต้องกล่าว เล่าความจริง คนใจถึงพึ่งได้ใครก็รู้ น่าเชิดชูรู้กันหนออบต.ยิ่ง ทั้งผู้ช่วยยมก็น่าชมเหมาะสมจริง ขยันอย่างยิ่งไม่ทิ้งวัด พัฒนาดี ทีมงานดีมีคุณภาพโปรดทราบเถิด ใจประเสริฐเลิศล้ำงามโสภี รวมเป็นหนึ่งซึ้งน้ำใจ ในวันนี้ ทำความดีที่วัดเราเขาศรัทธา มาเป็นกลุ่มซุ้มใหญ่ ทั้งชายหญิง ช่วยกันจริงนิ่งไม่เป็น เห็นกับตา บ้างยกเต็นท์เข็นเก้าอี้ไม่ลีลา สู้อุตสาห์พากันสร้าง หนทางเจริญ แต่งเรียบเรียง โดยอาตมาภาพ พระมหาพุทธิตสิปโป ซึ่งแต่ง เรียบเรียงบทกลอนบทนี้ เป็นฉบับปรับปรุงแก้ไข เพราะว่าครั้งก่อนก็ได้แต่งเรียบเรียงบทกลอนบทนี้ เพื่อเป็นการเชิดชูสรรเสริญ กับทีมงานศออบต.ยิ่ง แต่พอมาพิจารณาบางวรรคบางตอน ก็ยังไม่ สมบูรณ์ อาตมาภาพก็จึงได้กล่าวว่าครั้งนี้ เป็นฉบับปรับปรุงแก้ไข เพื่อจะให้เกิดความ สมบูรณ์ เกิดความเนียน เกิดความอ่อนช้อย ในบทกลอน ให้น่าฟัง ยิ่งขึ้น ซึ่งอาตมาภาพก็ได้กล่าวตามบทกลอน ที่เราท่านทั้งหลายนั้นได้ รับฟังเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นที่ประจักษ์แจ่มแจ้งเป็นอย่างดี ในการ ยกย่องในการเชิดชู ทีมงานศออบต.ยิ่งทั้งชายหญิง เป็นทีมงานที่มีความขยันขันแข็ง แล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีรวมใจเป็นน้ำหนึ่ง ซึ่งนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ แก่ทางวัด และก็ญาติโยมทั้งหลาย ทางวัดก็ได้ รับ สายทานศรัทธา จากทีมงาน ศอ บต.ยิ่ง ซึ่งถือว่าเป็นทีมงานที่มาแบ่งเบาภาระหน้าที่ ให้กับทางวัดเป็นอย่างดี มาช่วยกันพัฒนาช่วยกันตัดหญ้าช่วยกัน ยกเต็นท์เข็นเก้าอี้ปูสแลม ในงานประจำปีก็ช่วยกันประดับประดา สถานที่ นะก็มีการสรรสร้าง มีการจัดตกแต่ง ให้เรียบร้อยดีงาม นี่ก็คืออาตมาภาพ และก็ญาติโยมชาวบ้านหนองมโนรม ก็ได้เห็นความ ขยัน ความ สมัครสมานสามัคคี ความช่วยเหลือ นะซึ่ง ทีมงานศอ บต.ยิ่งนั้นก็เป็นทีมงานที่อาตมาภาพนั้นก็จึง ได้ แต่งเรียบเรียงเป็นบทกลอนนะเป็นบทกลอนที่อาจไม่ยาว แล้วก็ไม่สั้นจนเกินไป แล้วก็ขณะเดียวกันนั้นก็มีมากมายอีกหลายท่านอาตมาภาพก็ได้แต่ง เรียบเรียงเป็นบทกลอน มาประกาศให้ญาติโยมได้ฟังไปแล้ว ในเบื้องต้น มีทีมงานสอสวงรำ นะญาติโยมที่เขามาร่วมกันสร้างความดีตรงนี้ที่วัดหนองมโนรม นะก็มาทั้งทีมงานสอสวงรำซึ่งเป็นทีมงานที่เรียกว่า เขาจะ ทำไร่อ้อยไร่มัน นะเขาจะมีทีมงานของเขา เวลาก็ไปทำอ้อยไปปลูกมันไปตัดอ้อยก็ตามก็จะเป็นทีมงานที่เขาไปช่วยกันอย่าง ขมักเขม้น นะก็มีหมู่บ้านอื่น นะก็จะเข้ามาเป็นทีมงานของสอสวงรำ อาตมาภาพก็ได้แต่งเป็นบทกลอน นะเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูสอสวงรำ แล้วก็มาแต่งคำกลอนยกย่องทีมงานของสอบต.ยิ่ง แล้วก็ได้มาแต่งเรียบเรียง ยกย่องท่านผู้นำหมู่บ้าน นะก็คือผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยท่านอสม แล้วก็อดีตท่านกำนัน พร้อมทั้งชาวบ้านหญิงชายทุกทั่วหน้า คนที่เข้ามาวัดพัฒนา เวลาอาตมาว่างก็ชอบคิดชอบเขียน ก็นำมาเรียบเรียงเป็นบทกลอน แล้วก็นำมาประกาศกล่าวประชาสัมพันธ์ไปก็นำบทกลอนยกย่องเชิดชูสรรเสริญเยินยอญาติโยมไป เขาก็มีความภาคภูมิใจ นะมีชื่อญาติโยมทุกคนได้มาประมวลรวบรวม นะอยู่ในบทกลอน นะซึ่งอาตมาภาพก็ได้แต่งเรียบเรียงบทกลอนเกี่ยวกับหมู่บ้านหนองมโนรม เกี่ยวกับทีมงานของหลายๆท่านที่เข้ามาช่วยวัด ญาติโยม นะที่มาสรรสร้างความสามัคคี นะเช่น คำกลอนของญาติโยมแม่ครัวคำกลอนของคนที่ปลูกดอกดาวเรืองช่วยกันรดน้ำดอกดาวเรืองนะก็ได้ แต่งเรียบเรียงได้นำมากล่าวให้ญาติโยมฟังกัน ก็สรรสร้าง ก็คือ ประชาสัมพันธ์ด้วยนำบทกลอนมากล่าวเล่าสู่กันฟังด้วย ได้มาจารึก บันทึกชื่อเสียงเรียงนามของญาติโยมทุกคน นะเป็นบทกลอน ก็อ่านแล้วก็เข้าใจง่าย ญาติโยมได้ยินได้ฟังเขาก็ เข้าใจทันที นะคนนี้เป็นไวยาวัจกรคนนั้นเป็นโยมที่ทำงานเกี่ยวกับ เตากระทะนะเรียกว่า โยมพ่อที่จะมาหุงข้าวเรียกว่าชาวเตากระทะ นะบางญาติบางโยมที่ ล้างห้องน้ำบางญาติบางโยมเป็นแม่ครัวบางญาติบางโยมก็มาปัดกวาดเช็ดถูดูแล หรือ คำกลอนใน การสร้างอุโบสถมหาอุดเรืองแสง คำกลอนญาติโยมเจ้าภาพมาสร้าง ปู่ นาคาศรีสุทโธญานาคีศรีปทุมมา นี่ก็เป็นศรัทธาของญาติของโยมที่เขาศรัทธาเขาก็สร้าง เราก็มาแต่งเป็นบทกลอนก็นำมา ประกาศนำมากล่าวให้ญาติโยมฟังในแต่ละโอกาส ญาติโยมก็ได้แลเห็น นะทั้งการประชาสัมพันธ์ ทั้งการได้นำชื่อเสียงเรียงนาม มายกย่องมาเชิดชู เป็นบทกลอนต่างๆนี่โยมคือสิ่งที่ อาตมาภาพนั้น ได้มีความตั้งใจ ใช้ความคิดตนเองในเวลาว่าง นะบางทีก็จับปากกาแล้วก็นำสมุด มาขีดมาเขียนคิดเรียบเรียง มาเป็นบทกลอน บางทีก็แต่งกลอนตอน ซักผ้าช่วงกำลังจะ ล้างผ้านะซัก แฟบเสร็จ เปิดน้ำใส่ภาชนะ กว่าน้ำจะเต็ม เราจะล้างผ้า กว่าจะล้างผ้าเสร็จก็ต้องล้าง สองครั้ง แล้วก็ใช้เวลายามว่างอย่างนี้แหละก็คิดนั่ง เขียนเป็นบทกลอนบ้าง หรือ เดินบิณฑบาตไปก็ไปเห็นญาติโยมคนนี้ยืนใส่บาตรเห็นคนโน้น นะเขาได้ทำงาน เกี่ยวข้อง นะในวัดก็ตามหรือในบ้านก็ตามบุคลิกท่าที ท่าทาง ลีลาของญาติโยมแต่ละคนเรียกว่าเป็น ตัวตนของญาติโยมนะก็นำมาเขียนเป็นบทกลอน นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่อาตมาภาพนั้นได้แต่ง แล้วก็มีความตั้งใจที่จะเชิดชู ญาติโยม นะที่มาร่วมกันทำบุญที่วัดของเรา แล้วก็ญาติโยมที่ แม้จะ ไม่ได้เข้ามาแต่เขาก็ได้ถวายปัจจัยได้ ช่วยโดยแรงใจนะเราก็เขียนเรียบเรียงหมดโยมนะชื่อเสียงเรียงนามท่านใดอาตมาภาพก็นำมากล่าวเป็นบทกลอนนะ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายขอเจริญพร